ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าลดยับดับร้อนนะครับในกิจกรรม Mystery Box นะครับผมมหกรรมรวม skin ลดราคาที่เยอะที่สุดในเกม ROV นะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะครับใครเชิญมาวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ด้วยนะครับวันนี้นะครับโอเคนะครับโดยระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 11 นะครับถึงวันที่ 24 เมษายนนะครับก็ราวๆ 13 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมมาพร้อมเอฟเฟกต์ skin ใหม่นะครับเป็นเอฟเฟกต์3เอฟเฟกต์ skin ใหม่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ skin เป็นเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์วิ่งแล้วก็เอฟเฟกต์ฆ่านั่นเองนะครับ3อันด้านซ้ายล่างนะโอเค เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับเราก็กดไปได้เลยนะครับผมโดยรูปแบบของกิจกรรมนี้นะครับก็ถ้าสมมุติใครแบบว่าเคยทำกิจกรรมนี้มาก่อนนะจริงๆกิจกรรมนี้เนี่ยมาค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะสำหรับกิจกรรม Mystery Box นะครับก็จะเป็นรูปแบบทั้งหมด 3 แบบนะครับที่เราจะได้ skin เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับแบบแรกนะครับก็คือการสุ่ม การสุ่มของกล่อง Silver นะครับก็คือกล่องนี้กับกล่องโกนะครับอย่างแรกเลยนะโดยของรางวัลในกล่องนี้นะครับเขาก็บอกนะครับว่ามีการันตีนะครับมีการันตีเหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็คือกล่อง Silver นะครับก็คือสมมติคุณสุ่มครบ 10 ครั้งนะครับคุณจะการันตี1 skin ที่คุณยังไม่มีทันทีนั่นเองนะครับส่วน skin ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับคุณจะได้ skin ไหนนะครับมันก็อยู่ที่ดวงของคุณเนาะอันนี้นะครับผมก็ดูเอาละครับว่า skin ไหนมันสวยมันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยแต่สำหรับผมตอนที่ผมมองไปในกล่อง Silver นะตอนนี้นะ รู้สึกว่า ก็คุ้มอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ skin Legend skin เดียวนะครับอย่าลืมว่ามันมี skin <laughs> Heroic ด้วยนะครับ ฉะนั้นอันนี้สมมติคุณสุ่มครบ10 กล่องเนี่ยมันจะสุ่มของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดนะครับมาให้คุณนะครับมันจะสุ่ม1 skin ที่คุณไม่มีในเนี้ยมาให้คุณนะครับโอเคสำหรับกล่อง Silver จะมีของรางวัลอันนี้ต่อไปครับกล่อง Gold กล่องโกไม่ใช่กล่อง Gold กล่องโกเนี่ยสมมติคุณเห็นอย่างนี้เนี่ยคุณจะคิดว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งคุ้มไหมเนี่ย370 คูปอง390 คูปองเนี่ยสุ่มแล้วการันตี1 skin ในนี้นะครับไม่ใช่นะให้คุณดูดีนะครับเลื่อนลงมา มันจะมี skin ที่คุณไม่มียังอีกเยอะนะครับฉะนั้น ดูสิ คุณอาจจะไม่ได้ skin บนๆก็ได้นะครับ สมมติคุณได้ skin ล่างๆเมื่อไหร่เนี่ย สมมติคุณได้ skin เนี่ยแม็กเนี่ย อันนี้ไม่คุ้มนะครับ แม็ก accessory นะครับแม็กซิ accessory นะครับ หรือว่า skin เบลดัมเนี่ยย่อมจะไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ skin พวกนี้นะครับเลื่อนลงมาอีกจะเป็น skin ultimate นะครับ แล้วก็เป็น limited สีม่วงนะ คิดว่านะครับนี่ไง และข้างล่างคุณคิดกูดูดิ มันจะมี skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin แฝงอยู่ด้วยนะครับ โอ้โหและยิ่งกว่านั้น มีฮีโร่ด้วยนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่มีฮีโร่ครบ 100 ตัวแล้วนะครับ คุณก็สบายใจได้นะครับว่า คุณสุ่มกล่องทองเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสได้ฮีโร่แน่นอนนะครับ อย่างน้อยคุณสุ่มกล่องทอง คุณจะมีโอกาสได้ skin แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนจะเป็น skin ไหนอยู่ที่ดวงของคุณนะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่2นะครับที่เราจะได้ก็คือการ เมื่อสมมติคุณเติมสมมติคุณสุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล่องไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง silver หรือว่ากล่องโกนะครับ แล้วก็สุ่มไปแล้วเนี่ย เงินข้างล่างเนี่ยตามถึงจำนวนที่กำหนดนะครับ สมมติอ่ะคุณสุ่มไปเสียทั้งหมด390 สุ่ม 10 ครั้ง 2 รอบนะก็เป็นเงินทั้งหมด 800 ใช่ไหม คุณนะครับก็จะเสียงอะไรคุณนะครับจะสามารถเปิดนี่คือการันตีไปเลยนะครับ การันตีเลือก1 skin ในนี้ไปได้เลยนะสมมติคุณสุ่มครบ 360 คูปองเนี่ยจะได้เป็นเนี่ยเลือกเอาเลย นะครับจะเอา skin ไหนนะครับเหมือนจะเป็น skin ใหม่ด้วยนะครับเติมครบ 750 คูปองนะครับหมายถึงว่าสุ่มครบนะครับก็จะเลือกไปเลยนะครับไอของรางวัลพวกเนี้ยบอกตรงๆว่า แรกๆมันจะยังไม่คุ้มนะครับเติมแบบแต่ว่าคุณได้แน่ๆไงหนึ่ง skin ในเนี้ยคุณเลือกไปเลยนะครับอันนี้ก็ได้แน่ๆนะ1,000 คูปองนะครับนี่ก็เลือกได้แน่ๆหนึ่ง skin ในนี้นะครับเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย1,000 คูปองเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าไม่คุ้มใช่ไหมแต่ว่า มันดีอย่างหนึ่งนะครับนี่ดูอันนี้ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับนี่แต่ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่ 4,000 ก็ยังไม่สวยนะครับ เติมสุ่มครบ 4,000 คูปองนี่ก็ยังไม่ถือว่าสวยนะแต่ว่าที่คุ้มเลยสุดๆเนี่ยก็คือเติมครบ 6,000 คูปองนะครับนี่ก็จะได้เป็น skin ระดับนี้เลยนะครับเรียกว่าก็ค่อนข้างที่จะมี skin rare เต็มเลยนะสำหรับ skin สมมติเติมครบ 6,000 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่นะครับแต่ว่าไม่หมดแค่นั้นนะครับของรางวัลที่คุณจะได้นะครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่สมมติคุณเติมครบ 2,400 คูปองนะครับหรือว่าสุ่มกล่องโกเนี่ย เท่าไหร่วะ400 4 3 12สมมติคุณสุ่มกล่องโก6 10 ครั้ง 10 ครั้ง 6 รอบนะครับคุณจะได้ อันนี้ไปเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตกดไปที่แลกรางวัลนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโดย สมมติคุณสุ่มครบ กล่องสุ่มกล่องโก10 ครั้ง 6 รอบนะครับมันจะได้
มันจะได้เหรียญทองมา2มันจะได้เหรียญทองมา120อันนะครับเพราะว่ากล่องโกเนี่ยสุ่ม1ครั้งได้เหรียญทอง2อันกล่อง silver สุ่ม1ครั้งได้เหรียญทองมา1อันนะครับโอเค เรามาดูกันที่กล่องนี้กันก่อนนะครับนี่120อันก็ได้เป็น skin มีน่าหรือว่า skin ของเนี่ยอันที่เป็น120อันแรกด้วยเนี่ยได้หมดเลยนะครับนี่ ส่วนของรางวัลใหญ่เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด300เหรียญทองแรกนะครับคุณต้องสุ่มทั้งหมด150ครั้งนะครับ150ครั้งเนี่ย คิดเป็นกี่คูปองนะครับก็150เอ้ยเอา300นะครับหาร2นะครับก็จะได้แบบ150นะครับผมสุ่ม ก็เอาไปนะครับเอาไปหาร10อีกทีหนึ่งก็จะ15ต่อไป15มาคูณกับ400นะครับคือคิดแบบว่าสั้นๆเลยนะครับก็จะได้กับ 6,000 นะครับก็สมมติคุณสุ่มครบ6ใช้ครบ 6,000 คูปองเนี่ยคุณจะแลกรับ1 skin ในนี้ไปได้เลยนะครับเป็น skin ของเดมอนิกของไฮเตะอเมลี่ของซานิสของแล้วของนาตายานะครับที่ใช้ทั้งหมด300แลกทุกอันเลยนะครับนี่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเรามาสรุปกันเลยนะครับคุณจะสามารถได้ skin นะครับจาก3แบบนะครับ3ขั้น3อย่าง3อะไรวะ <laughs> คุณจะสามารถได้ skin จาก3ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือจากการสุ่มกล่อง silver หรือว่ากล่องโกซึ่งอันที่2นะก็คือการสุ่มใช้เงินตามจำนวนที่กำหนดนะครับก็ได้แก่360 750แล้วก็1,050นะครับแล้วก็ ทางที่3นะครับก็คือจากการแลกรางวัลนั่นเองนะครับสมมติคุณสุ่มน้อยได้เหรียญน้อยเนี่ยก็จะสามารถแลกพวกของรางวัลได้น้อยได้อย่างเช่นพวกคัมภีร์ขั้นสูงนะครับแล้วก็ลูกแก้วนะครับหรือว่าถ้าสมมติ skin เนี่ยก็ต้องใช้อย่างต่ำเนี่ย120เหรียญนะครับหรือว่าต้องสุ่มทั้งหมด เท่าไหร่วะ60ครั้งนะครับสำหรับกล่องโกนะครับผมโอเค ก็จะอันนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วสำหรับใครนะครับที่มีเงินในเกมที่เป็นเหรียญน่ะคุณจะสามารถซื้อนะครับคูปองนะครับคูปองที่เอาไว้แบบว่า เอาไว้สุ่มอ่ะ มันจำกัดนะครับว่าจะเป็นกล่อง silver เนี่ยใช้2ตัวนะครับซื้อได้แค่2ตัวส่วนกล่องโกเนี่ยซื้อได้อีก2ตัวนะครับ แต่ขออนุญาตนะครับไปที่ร้านค้าครับเมื่อวานผมก็ซื้อไปแล้วนะ อ้าวมาอีกเนี่ยวะเนี่ย <laughs> มานี่เนี่ยวะเนี่ยต่อไปนะครับนี่ก็ไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็ไปที่ item นะโทรศัพท์ช้านิดนึงนะครับเครื่องร้อนละ ผมซื้อไปแล้วมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย สมมติคุณไม่เคยซื้อมาก่อนเนี่ยมันจะมีให้คุณซื้อนะครับผมก็ทำการซื้อไปแล้วนะ โดยมันจำกัดนะครับว่ากล่องไอ้บัตรสุ่มอ่ะบัตรสุ่มของ silver 2บัตรสุ่มของโก2นะครับโอเคผมก็ซื้อมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อย่าลืมมาซื้อนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนลดหนึ่งนะครับลดไปได้เยอะอยู่นะครับต่อไปก็ไปที่หน้ากิจกรรมเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูแล้วกัน นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการสุ่มให้ดูกันเลยนะครับเมื่อกี้นี้แบบเรียกได้ว่า แม่งหากิจกรรมไม่เจอนะครับเนี่ยโดยผมก็ทำการซื้อกล่อง ตั๋วสุ่มนะครับทั้งหมด2อัน2ใบมาแล้วลองสุ่มดูแล้วกันนะครับกล่อง silver ก่อนเลยมา โอ้โห skin นี้มีแล้วนะครับให้ตายเดี๋ยวโรบินนะครับเปิดไปเดี๋ยวก็ใช้ตั๋ว let's go อุ้ยเอาเดี๋ยว นี่ปะ เหมือนจะไม่มีนะครับ skin นี้นะครับเพราะว่าผมไอ้นี่ไง ผมแลกไปนะครับ ผมเอา skin เนี้ยไปแลกในกิจกรรมอัปเกรด skin <laughs> นะครับ เย้เอาไปแลกใหม่นะครับแล้วก็สุ่มเนี่ยก็เลือกได้ลองดูแล้วกันนะครับลองดูสุ่มนี้มันผมว่าสุ่มอันนี้คุ้มกว่านะครับเพราะว่ามันมีดู skin เนี่ย สมมติคุณแบบว่าสุ่มครบ10ครั้งเนี่ยจะการันตี1 skin ที่คุณยังไม่มีเนาะถ้าคุณโชะได้พวก skin พวกนี้ทีหนึ่งเนี่ยเวเลสทีหนึ่งเนี่ย แจ่มเลยนะฮะแจ่มแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วแต่ดวงของคุณนะครับคุณมีโอกาสได้ skin ที่คุณที่แบบว่าได้แรงเงี้ยมีโอกาสได้ทุกตัวนะครับมีโอกาสได้ทุกตัวจริงๆนะครับถ้าใครดวงดีเนี่ยได้ skin เวเรสนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับผมสุ่มไปดูดี let's go โอ้โหจานนะครับสมมุติคุณได้ฮีโร่หรือว่าได้ skin แล้วนะครับมันจะ reset นะครับผมจะ reset เนาะตอนนี้ ผมก็เอาจนได้1 skin อะมาดูซิได้ skin ไหนอะมาดิอะ มาดิอะผมใส่สุดไงโอ้โหจาน เฮ้ยแล้วมันไม่ใช่โอ้โหมันไม่ใช่19คูปองแล้วครับมัน39คูปองแล้วมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะกับกูใช่ไหมได้จะเอาใช่ไหมฮะโอ้ เครียดโอ้โหแล้วเหลืออีก41เครียดเลย เครียดละเครียดละตอนนี้กูเครียดละ เครียดละตอนนี้มา โอ้ จาน ทำอย่างนี้กูเหรอเฮ้ย โอ้โหเอ้ยอะไรเดียว คูปองไม่พอเดี๋ยวผมไปเติมคูปอง แม่งเอ้ยต้องเติมโอเคนะครับแหมเรียกได้ว่า ออกเข้าเกมใหม่นะครับก็ต้องไม่ใช่ <laughs> เติมเงินทีก็ต้องออกเข้าเกมใหม่ทีนึงเพราะเงินมันไม่ refresh นะฮะตอนนี้เงินผมก็มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับมา โทถังกระมังซักผ้านะครับผมจะสุ่มจนได้ skin นี่แหละมันจะได้ไหมโอ้โหไม่ได้อีก จานเอาผมสุดเกินจานขอร้อง ขอร้องจานผมขอร้องเลย โอ้โหจานขอร้องละโอ้โห มึงใช้กูเหมาเลยใช่ไหม มึงใช้กูเหมาตู้เลยใช่ไหม อ๋อยังไง หมอ กูถามจริงๆจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะการันตีใน2ครั้งกูเหมาตู้โอ้โหจาน ปวดร้าวเหลือเกินผมไปเติมคูปองครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการเติมไปอีกโอ้โห100คูปองนะครับสรุปคลิปนี้เนี่ยผมเสียราวๆ300คูปองเลยทุกคน อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยแม่งเอ้ย มามึงจะให้กูเหมาตู้เลยไงวะโอ้โห กูถามจริงแต่ว่า เหมาตู้โอ้โหเอ้ยดีนะเติมไป100คูปองแม่งเอ้ยอะไรอะได้มา โอ้โหกูไม่ได้อยากได้ตัวนี้โอ้หนักเลย300คูปองของฉัน ได้ตัวเฮ่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อดูดิ ขออนุญาตเลยครับจังหวะนี้เศร้าเลยกู จาน skin อยู่ไหน มันคือ skin ของเตี๋ยวเซียนใช่ปะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหถ้าใครดวงดีเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ skin เวเลสไปแล้วนะครับส่วนผมเนี่ยผมไม่ได้ไง ใครได้ skin ไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะสำหรับกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะครับเตี๋ยวเซียนอยู่ไหน แม่จานเสียไป300คูปองนะ พร้อมคลีนนะครับเนี่ยเหรอโอ้โหคุ้มไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าคุ้มป่ะ skin เนี่ยนะครับคุ้มไม่คุ้มนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมว่าจะต้องไปกดรับอยู่ที่หน้าแรกมั้งนะครับคิดว่า หน้าไหนวะ นี่เดี๋ยว ไม่ขึ้นหรอเดี๋ยวอะไรจานโอ้ย อะไรเนี่ยเยอะแยะโอ้จานเอาอีกแล้วเล่นกูแล้วจานเล่นกูละ เฮ้ยจาน ไม่ตลกจาน เฮ้ยจานเดี๋ยว200คูปองผมนะเว้ยทำไมจานเอาผมอย่างเงี้ยอยู่ไหนแงงงโลกแล้วโลกแล้วเนี่ย เฮ้ยออกเข้าเกมใหม่เหรอยังไง ผมต้องออกเข้าเกมใหม่ทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาแต่ผมว่ากิจกรรมนี้กิจกรรมน่าจะบั๊กนะครับถ้าไงเนี่ยเดี๋ยว GM ได้ทำการนะครับได้ทำการ แบบว่าปรับปรุงกิจกรรมก่อนนะครับผมโอเคนะครับหรือว่าใครนะครับสุ่มแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะส่วนผมเนี่ยผมยังหาไม่เจอนะครับผมยังไม่ต้องกระตือรือร้นเสียไป300คูปองนะครับผม ร้อนเลยนะครับผมก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยใครสุ่มแล้วได้ skin ไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะเผื่อมีคนดวงดีได้ skin เวเลสอะไรเงี้ย ก็จะถือว่าคุณดวงดีนะครับดวงดีแทนผมไปเลยเพราะว่าผมดูไม่ดีแล้วนะครับโอเคสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันเพจเดย์2ได้ skin ไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบายครับเจอกันผมบ๊ายบายไป